ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Counter Side ครับ คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่หลังความพ่ายแพ้ต่อองค์กร Repressor Syndicate จอห์นเมสันทหารรับจ้างอัจฉริยะก็เสนอทางสู้ใหม่ให้กับกลุ่มของมีนาโดยความช่วยเหลือของมาร์คฟินลีทำให้พวกเขา dive เข้ามาใน Counter Side และกำจัด Abomination ซึ่งเป็นแผนขั้นแรกในการหยุดการแพร่กระจายอาการ corrupt ได้สำเร็จ ขั้นที่ 2 คือการจุดระเบิดอีเทอร์เนียมจำนวนมหาศาลที่พวกเขาได้มาจากกลุ่มของออกาเพื่อตามหาที่ซ่อนแกนอิมมอร์ทัลแต่เพราะความรุนแรงของมันทำให้กลุ่มของมีนาและจอห์นต้องรีบขึ้นกระสวยหนีออกมาและบอกพิกัดให้กับทีม ALT ทีมออกาและทีมยูมีเพื่อมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง ด้านบิชอปก็กำลังนั่งปลีกวิเวกอยู่ตามลำพังจนควีนต้องออกมาตามเพราะเธออาจถูกลอบโจมตีได้เธอกำลังฟังเพลงจากวิทยุที่มีสัญญาณอ่อนๆเพลงสามัคคีชุมนุมเล่นซ้ำวนไปมาได้ 2-3 วันแล้วทั้งที่ใน Counter Side ไม่น่าจะมีสัญญาณวิทยุมาถึงซึ่งบิชอปบอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่เพลงที่ตัวเธอหรือร่างต้นชอบแต่เป็นเพลงที่นาแลควรจะได้ยินในพิธีจบการศึกษาที่เธอกับคนรู้จักไม่มีโอกาสได้ไป บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากความผิดหวังในอดีตของนาแลก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นควีนก็ตัดบททันทีเพราะบิชอปไม่ใช่นาแลเรียกเธอว่ามนุษย์ยังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เธอคือ Repressor ผู้ทำหน้าที่ตัดสินชะตาของระบบเทอราไซต์ที่เธอยังมีความทรงจำของร่างต้นหลงเหลืออยู่เป็นเพียงผลข้างเคียงที่เลี่ยงไม่ได้จากการฟื้นสภาพเท่านั้นด้านกระสวยที่มีนาใช้หนีแรงระเบิดออกมาก็กำลังแตกเป็นเสี่ยงๆทำให้พวกเขากระจัดกระจายกันไปคนละทาง มีนาที่แทบไม่ได้สติได้ยินเสียงของชิยุนที่กำลังคุยกับเอมี่ที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว กว่าจะฟื้นขึ้นมาที่นั่นก็เหลือมีนาแค่คนเดียวและต้องสู้กับทหาร Repressor แต่ด้วยพลัง Clifford Factor ในตัวทำให้เธอแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแม้แต่กลุ่ม ALT ที่มาเจอเข้าโดยบังเอิญก็ยังบอกว่ามีนาแข็งแกร่งกว่าที่พวกเธอจำได้มากแต่เซียวหลินไม่คิดจะร่วมทางกับมีนาต่อเพราะเป้าหมายของกลุ่ม ALT ไม่ใช่การกำจัดองค์กร Repressor หรือกอบกู้โลกแต่เป็นการตามหาซอยุนแต่ยังไม่ทันจะคุยกันจบซอยุนก็เป็นฝ่ายมาหาพวกเธอเองพร้อมอาวุธใหม่หอกมิสเทลทีนที่ควีนมอบให้กับเธอ กองทหาร Repressor ที่ทำหน้าที่คอยจับตาดูซอยุนเลยสั่งให้เธอกำจัดศัตรูทันทีเพื่อพิสูจน์ความภักดีแต่ซอยุนตกลงไว้ว่าจะสู้กับหน่วยเฟนเลียเท่านั้นทำให้การต่อสู้ระหว่างมีนากับซอยุนเริ่มขึ้น พลัง Clifford Factor ทำให้มีนาเป็นฝ่ายได้เปรียบขณะที่คนอื่นๆได้แต่ยืนมอง ซอยุนเลยขอรหัสปลดล็อกพลังของหอกไม่งั้นฝ่าย Repressor ทุกคนคงถูกมีนาฆ่าตายกันหมดสถานการณ์เปลี่ยนไปทันทีเพราะหอกมิสเทลทีนเป็นอาวุธขององค์การบริหารโลกในอดีตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับผู้ใช้พลัง Clifford Factor โดยเฉพาะแต่ในจังหวะที่ซอยุนกำลังจะฆ่ามีนาเธอก็ยั้งมือเอาไว้และหัวเราะเยาะอย่างสะใจเพราะสีหน้าที่พ่ายแพ้ของมีนาที่ทำให้เธอรู้สึกอ่อนแอมาตลอด พอเห็นว่าลีลาเยอะผู้คุมก็เลยเข้ามาสั่งให้ซอยุนฆ่ามีนาซะแต่เธอกลับหันไปทำร้ายพวกเดียวกันซะแทนทำเอาหน่วย ALT ที่กำลังจะเข้ามาช่วยงงไปตามๆกัน ซอยุนเข้าไปกอดเซียวหลินที่พาทุกคนมาช่วยเธอแต่เซียวหลินก็ผลักเธอออกไปซอยุนเลยสัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังแต่ตอนนี้พวกเธอต้องช่วยกันสู้กับกองทหาร Repressor ก่อนทำให้หน่วย ALT กลับมารวมพลังกันอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนว่ากลุ่มของมีนาเป็นฝ่ายชนะเพราะสิ่งที่แข็งแกร่งพอจะต้านการรวมพลังของมีนาที่มี Clifford Factor และซอยุนในร่าง Ultra Aggressive ได้ต้องอยู่ในระดับของ OphtusZero ที่นอกจากจะปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายแล้วกรอบแว่นยังผลิตจากวัสดุโนวาอัลเทมที่มีความยืดหยุ่นทำให้แว่น OphtusZero มีความทนทานไม่พังง่ายน้ำหนักเบาช่วยให้ใส่หูฟังทับได้สะดวกไม่เจ็บ OphtusZero จึงเป็นแว่นที่เหมาะกับคนที่เล่น Counter Side เพราะเราน่าจะได้เห็นแสงสีฟ้ามากกว่าแสงสีทองแน่ๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ facebook.com/optus และยังสามารถใช้โค้ด DANNYTH เพื่อรับส่วนลด100 บาทได้อีกด้วยครับหลังจากเอาชนะมาได้ซอยุนอธิบายว่าเธอถูกส่งเข้าไปเป็นสายในองค์กร Repressor แต่คำพูดของคนทรยศคงไม่มีใครเชื่อบอสเลยให้บันทึกโฮโลแกรมเอาไว้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอบอสยืนยันว่าเขาเป็นคนส่งซอยุนเข้าไปเพื่อหาจุดอ่อนขององค์กร Repressor จากภายในเผื่อว่าคอฟฟินและองค์การบริหารโลกไม่สามารถทำลาย Repressor จากภายนอกได้จริงๆเพราะยิ่งระบบที่ Repressor ใช้มีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ภายในก็ยิ่งเปราะบางมากเท่านั้นจากนี้ภารกิจของทุกคนคือช่วยซอยุนทำลายจุดอ่อนของ Repressor จากภายในและหยุดปรากฏการณ์ที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกให้ได้สิ่งที่ซอยุนจะได้เป็นสิ่งตอบแทนหลังจบภารกิจนี้คือการที่หน่วย ALT จะได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเธอต้องการมาตลอดแต่ถึงซอยุนจะหักหลังทุกคนตามภารกิจที่ได้รับมาเธอก็ยังยอมรับว่าการต่อสู้กับมีนาเป็นความต้องการของเธอเองและแซวมีนาที่เพิ่งแพ้เธอในการต่อสู้อย่างสนุกปากหลังจากนั้นซอยุนจะอธิบายแผนต่อไปเป้าหมายของพวกเธอคือการทำลายแกนควบคุมหลักที่เป็นเหมือนสมองของศัตรูปฏิบัติการนี้จึงถูกตั้งชื่อว่าปฏิบัติการสมองตายที่จะทำให้ทั้งระบบเทอราไซต์หยุดแต่การจะทำลายแกน Immortal ที่มีการคุ้มกันแน่นหนาเป็นเรื่องยากสิ่งที่พวกเธอต้องทำลายจึงเป็นบิชอปซึ่งถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นคนเดียวที่สามารถสั่งใช้ระบบเทอราไซต์ได้เพราะมี Clifford Factor ของมีนาอยู่ในตัวหากระบบเทอราไซต์ถูกทำลายแกน Immortal ก็ไร้ค่าไปด้วยเหมือนกัน ซอยุนเลยถามว่ามีนาพร้อมจะทำลายบิชอปหรือเปล่าเพราะซอยุนชนะมีนาได้โดยอาวุธที่ชนะทางในที่นี้มีนาจึงเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะบิชอปได้โดยไม่ต้องให้ใครช่วยซึ่งมีนาเข้าใจเรื่องนี้และรับปากว่าเธอจะกำจัดบิชอปเองแต่ซอยุนดูออกว่ามีนายังลังเลแต่ตอนนี้พวกเธอต้องรีบเดินทางเพราะ 2-3 วันนี้บิชอปนั่งฟังวิทยุอยู่นอกเขตรบกวนสัญญาณของนิวโอไฮโอและไม่มีคนคอยคุ้มกันนี่จึงเป็นโอกาสที่จะพลาดไม่ได้ กลุ่มของมีนาสู้กับเหล่าทหาร Repressor เพื่อเข้าถึงตัวบิชอปซึ่งซอยุนดูจะรีบร้อนมากเพราะเธอกลัวว่า Repressor คนอื่นๆจะตามมาสมทบหากคนที่มาเป็น Knight อาจจะแค่เสียเวลาแต่ถ้าเป็น Queen พวกเธออาจสู้ไม่ไหวมีนาเลยสงสัยว่า Queen แข็งแกร่งขนาดไหน ซอยุนอธิบายว่าองค์กร Repressor มีคิงเป็นผู้ก่อตั้ง ส่วนอีก 3 คนถูกควีนค้นพบและสร้างขึ้นมา ซึ่งเหตุผลที่ควีนไม่กลัวว่า 3 คนนั้นจะทรยศ ก็เป็นเพราะต่อให้ทั้ง 3 คนร่วมมือกันก็ยังไม่สามารถเอาชนะเธอได้ โดยหน่วยข่าวกรองทั่วโลกประเมินไว้ว่า Repressor Queen มีความอันตรายเทียบเท่าวัตถุ corrupt ระดับ 4 ที่เหล่าเคาน์เตอร์ไม่เคยเจอด้วยซ้ำต่อให้เป็นฮิวเดที่ว่าเก่ง เธอก็คงเอาชนะควีนในการต่อสู้ซึ่งหน้าไม่ได้ มีนาเลยถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วย ALT กับ Repressor ต่อ ซอยุนเล่าว่าหน่วย ALT ไม่ใช่ Repressor เป็นแค่ตัวทดลองเท่านั้น ความทรงจำแรกของเธอคือวันหนึ่งที่เธอตื่นขึ้นมาในห้องทดลอง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครหรืออยู่ที่ไหน พวกเธอถูกทดสอบในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น IQ การทดลองทางเคมี การฝึกต่อสู้ หรือการเอาตัวรอดที่ซอยุนไม่อยากลงรายละเอียด โดยคนที่ดูแลพวกเธอก็คือ Repressor Queen เด็กๆค่อยๆลดจำนวนลง ซอยุนพยายามอย่างมากที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้เธอเป็นที่โปรดปรานของควีน แต่ในการทดสอบครั้งสุดท้าย สมาชิก ALT ทุกคนสอบตก ซอยุนก็เช่นกัน โดยความเครียดและฝืนตัวเองอย่างหนักทำให้เธอหมดสติก่อนจะทันได้สอบด้วยซ้ำ ควีนเลยเข้ามาหาเธอและบอกว่า เธอจะไม่ได้อะไรจากการกดดันตัวเองอย่างไร้จุดหมาย เธอต้องพยายามทำให้เพื่อนๆศรัทธาและเคารพในตัวเธอ ไม่ใช่ทำเพื่อให้ผู้คุมสอบประทับใจ ซอยุนเคยชอบควีนอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเธอพาทีมชนะการทดสอบได้หลายครั้ง แต่พวกเธอกลับถูกส่งเข้าไปในเครื่องสกัด Factor พร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆ หลังจากนั้นซอยุนก็ได้รู้ว่าเด็กที่ถูกลักพาตัวมาทั้งหมด ถูกใช้เป็นตัวทดลองในการปลูกถ่าย Alternative Factor ที่ต้องทนความเจ็บปวดจากการปรับโครงสร้างร่างกายใหม่มากกว่าวันละ 10 ชั่วโมง ซึ่งความสามารถของ Alternative Factor คือถึงแม้พวกมันจะให้พลังงานได้ไม่เท่า Progressive Factor แต่มันมีความเสถียรทำให้ไม่ต้องคอยเติม Repressor Factor เพื่อให้มีชีวิตต่อไป การทดลองดำเนินต่อไปจนกระทั่งเหลือผู้รอดชีวิตเพียง 4 คนเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องที่เอียนใช้วัตถุ corrupt ระดับสูงโจมตีห้องทดลอง พวกเธอเลยฉวยโอกาสนั้นหนีออกมา พวกเธอซ่อนตัวอยู่พักหนึ่งจนตระหนักได้ว่าสักวันหนึ่งองค์กรต้องตามหาพวกเธอเจอแน่ ซอยุนจึงตั้งกลุ่ม ALT ขึ้นมาและเริ่มทำงานทหารรับจ้างเพื่อฝึกฝนและป้องกันตัวเอง การได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเธอ เพราะมันหมายถึงการมีหน่วยงานใหญ่คอยสนับสนุนและปกป้องพวกเธอนั่นเอง หลังจากนั้นกลุ่มของมีนาจะฝ่าทหาร Repressor จนมาถึงตัวบิชอปได้สำเร็จ ซึ่งบิชอปก็ยอมรับว่านอกจาก Repressor ลูกที่ถูกแช่แข็งอยู่ ก็มีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถสร้างรหัสควบคุมระบบ Terrasite ได้ หากบิชอปตายระบบ Terrasite ก็จะถูกทำลาย พอได้ยินแบบนั้นซอยุนก็เปิดการโจมตีทันที แต่มีนากลับลังเลที่จะฆ่าบิชอปและถามว่าทำไมบิชอปถึงให้พิกัด Repressor กับเธอ ทำไมบิชอปถึงแฝงตัวเข้ามาใน Coffin ทั้งที่จริงๆ มันเป็นหน้าที่ของไนท์และทำไมบิชอปถึงได้ออกมาไกลจากพื้นที่ปลอดภัยขนาดนี้ มีนารู้ว่าบิชอปไม่ใช่นาแลแต่ในตอนที่นาแลยังอยู่เธอก็ไม่ได้เปิดเครื่องสกัดตอนที่จับซอยุนได้เหมือนกันถึงแม้นาแลจะบอกว่าอยากฆ่าเธอแต่จริงๆนาแลอาจจะเศร้ามากและกำลังหาทางขอความช่วยเหลืออยู่ก็ได้ทั้งสิ่งที่นาแลและบิชอปทำมันขัดกับคำสั่งของ Repressor ไปหมดหากบิชอปมีความนึกคิดของตัวเองมีนาก็อยากให้เธอได้อยู่ต่อด้วยเจตจำนงของตัวเองและต่อให้บิชอปถูกกำจัดไปตอนนี้ระบบ Terrasite กับแกน Immortal ก็ยังไม่ได้ถูกทำลายแค่ใช้งานตอนนี้ไม่ได้เท่านั้นการไปทำลายแกน Immortal ที่ยานนิวโอไฮโอจึงเป็นแผนที่เด็ดขาดกว่าพอเห็นว่าเรื่องท่าจะยาวซอยุนก็สั่งให้เซียวหลินรีบฆ่าบิชอปก่อนที่ Repressor คนอื่นๆจะตามมาสมทบแต่เซียวหลินก็ไม่ยอมยิงเหมือนกันเพราะเธอสัญญาไว้แล้วว่าสักวันเธอจะตอบแทนมีนา ซอยุนเลยจะลงมือฆ่าบิชอปด้วยตัวเองแต่ควีนนั้นมาถึงซะก่อนแต่อยู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นและระบบพรางตัวเครื่องปฏิบัติการควอนตัมและ Eternium Drive ของนิวโอไฮโอก็หยุดทำงานทำให้พวกเขาติดอยู่ในมิติธรรมดาไม่สามารถหนีไปไหนได้ และยานของ Task Force 2ลำก็ใกล้เข้ามา ยานลำหนึ่งคือคอฟฟินส่วนยานอีกลำมีขนาดใหญ่กว่านิวโอไฮโอซะอีก พอเห็นแบบนั้นควีนก็รีบพาบิชอปกลับยานทันทีโดยไม่สนใจคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นแต่เราต้องพักเรื่องฝั่งมีนากับ ALT ไว้ก่อนครับเพราะระหว่างช่วงเวลาที่เล่ามาก็เกิดอีกหลายเหตุการณ์ในช่วงเวลาเดียวกันเนื้อเรื่องส่วนนี้เลยจะย้อนกลับไปตอนที่มีนากับชียุนเพิ่งหลุดออกมานอกกระสวยใหม่ๆนะครับด้านชียุนก็เดินทางมากับเอมี่และได้เจอกับนายยูบินที่เป็นหัวหน้าซึ่งเอมี่ก็ดูจะยังเป็นห่วงและคิดถึงกลุ่ม Freedom Rider อยู่ส่วนสิ่งที่ยูบินอยากจะคุยกับชียุนคือเรื่องเลือดมังกรซึ่งก็คือ Clifford Factor กลายพันธุ์ของเขายูบินอธิบายว่ากลุ่ม Six Wing คือโล่ทั้ง6ที่จะปกป้องโลกนี้เขาเลยอาสาจะช่วยปลุกเลือดมังกรในตัวชียุนซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการปกป้องโลกแต่ชียุนปฏิเสธแบบติดตลกว่าถ้าทำแบบนั้นฮิวเด้ต้องโกรธเขามากแน่ๆยูบินเลยพูดเรื่องที่ฮิวเด้ฆ่าพ่อแม่ของชิยุนขึ้นมาและเขารู้ว่าชิยุนยังคงหาสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเขาถูกฆ่าแต่ชิยุนก็ยังปฏิเสธอยู่ดีเพราะเขาอยากฟังคำตอบจากปากฮิวเด้เองและไม่พอใจที่ยูบินเข้ามายุ่งเรื่องครอบครัวของเขาทำให้ยูบินเข้าใจแล้วว่าจริงๆชิยุนไม่ได้มองหาสาเหตุที่พ่อแม่ของเขาถูกฆ่าแต่เขากำลังมองหาเหตุผลที่จะยกโทษให้ฮิวเด้ต่างหากพอคุยกันจบชิยุนก็ขอตัวทันทีแต่ยูบินไม่ยอม ถ้าตกลงกันไม่ได้เขาก็จะบังคับให้พลังมังกรตื่นขึ้นมาโดยการทำให้ชิยุนอยู่ในอันตรายถึงชีวิตชิยุนเองก็ไม่ยอมเหมือนกันและพร้อมจะแสดงให้เห็นว่าพิษของงูก็อันตรายไม่แพ้ลมหายใจมังกรเลย ด้านกลุ่มของจอนที่เพิ่งรอดจากกระสวยตกมาได้ก็เป็นห่วงมีนากับชิยุนที่หลุดออกนอกกระสวยไปก่อนแต่จอนคิดว่าทั้งคู่เป็นเคาน์เตอร์คงไม่เป็นไร สิ่งที่พวกเขาต้องสนใจตอนนี้คือการกลับไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆก่อนที่พวก Repressor จะรู้ตัวแต่เพราะสัญญาณวิทยุใช้ไม่ได้จอนเลยเอามาร์ชเมลโล่ของทอมมี่มาเผาทำให้ออก้าที่ได้กลิ่นพาทีมของเธอมารวมกับทีมของจอนได้เป็นทีมแรกแต่การจุดไฟก็ทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งของพวกเขาเช่นกันโชคดีที่ฝ่าย Repressor ไม่มีระดับหัวหน้ามาด้วยทำให้พวกเขาเอาชนะได้ไม่ยาก แต่พวกเขากลับเจอกุญแจมือของหมวดคังติดอยู่กับ Repressor คนหนึ่งจอนเลยคิดว่าหมวดคังกับยูมีน่าจะถูกจับตัวไป เขาเลยเริ่มมองหาเบาะแสว่าสองตำรวจสาวถูกจับไว้ที่ไหน ด้านหมวดคังกับยูมีตอนนี้อยู่ในรถของฝ่าย Repressor ซึ่งหมวดคังก็เอาเหรียญมาปาเล่นออกนอกรถแก้เบื่อจนหมดและเริ่มหาอย่างอื่นมาปาเล่นต่อ ยิ่งเห็นอาการไม่ทุกข์ร้อนของหมวดคังยูมีก็ยิ่งไม่พอใจแต่จริงๆก่อนหน้านี้หมวดคังเคยบอกให้ยูมีหนีไปเหมือนพวก Freedom Rider แล้วแต่ยูมีนั่นแหละที่ไม่ยอมถอยเองทำให้ทั้งคู่ถูกจับมาหมวดคังเลยหันไปคุยกับทหาร Repressor แทนและเสนอว่าถ้ามอบตัวเธอจะช่วยพูดลดโทษให้แน่นอนว่าเธอก็ถูกทหาร Repressor ด่ากลับมาอีกเหมือนกันด้านอากิกับมินซอที่หนีมาได้ก็ตัดสินใจว่าจะตามไปช่วยหมวดคังกับยูมีแม้ว่าพวกเธอจะสู้ไม่เก่งและกลัวตายกันจนขาสั่นก็ตามด้านจอนก็ตามรอยของที่หมวดคังขว้างทิ้งเอาไว้จนทันและได้เจอกับกลุ่ม Freedom Rider ทุกคนเลยช่วยกันสู้กับทหาร Repressor ขณะที่เจนแอบไปช่วยสองตำรวจสาวออกมาซึ่งหมวดคังที่เป็นคนธรรมดาก็จับยูมีที่เป็นเคาน์เตอร์มาบังกระสุนทำให้มีเคืองกันนิดหน่อยแต่ทุกคนก็ปลอดภัยดี แต่ภารกิจของพวกเขายังไม่จบ ภารกิจต่อไปคือการกู้เครือข่ายเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ปัญหาคือการจะทำแบบนั้นพวกเขาจะต้องฝ่าทหาร Repressor เข้าไปในยานนิวโอไฮโอที่พวกเขายังไม่รู้ตำแหน่งแน่นอนแต่หมวดคังบอกว่าระบบพรางตัวของนิวโอไฮโอทำให้ฝ่าย Repressor ติดต่อกันเองไม่ได้เหมือนกันทหารเลยจะพาพวกเธอไปให้หัวหน้าสอบสวนที่ยาน ถ้าไปตามเส้นทางต่อก็จะถึงยานนิวโอไฮโอได้เอง แต่ออกากลับได้กลิ่นบางอย่างที่แย่มากๆนั่นคือกลิ่นของ Repressor พรอดีตประธานบริษัทฟินลีที่มีความแค้นกับกลุ่มของออก้านั่นเองแต่ไม่ว่าจะกำจัดไปแค่ไหนเขาก็แบ่งร่างแยกออกมาอีกทำให้การต่อสู้เริ่มยืดเยื้อขืนปล่อยไว้แบบนี้ยานนิวโอไฮโอได้เปลี่ยนตำแหน่งก่อนแน่ ออก้าเลยอาสาจะอยู่สู้เองเพื่อให้คนอื่นๆได้ไปต่อและนี่ยังเป็นการแก้แค้นให้เอ็ดดี้ด้วย เจสสิก้ากับชาลีก็อยู่ช่วยเธอด้วยแต่ถึงออก้าจะทรงพลังแค่ไหน Repressor พรก็ยังแบ่งร่างเพิ่มออกมา ทำให้ออก้ายอมตกลงกับออก้าอีกคนในตัวว่าจะยกร่างกายนี้ให้เพื่อแลกกับพลังในการเอาชนะศัตรูของเอ็ดดี้บุคลิกของเธอจึงเปลี่ยนไปกลายเป็นออก้าที่โหดยิ่งกว่าเดิมด้านกลุ่มของจอห์นก็เดินทางกันต่อจนใกล้ถึงยานนิโอไฮโอแต่พวกเขากลับเห็น Repressor Queen บินไปที่อื่นซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กลุ่มของมีนาเข้าถึงตัวบิชอปได้สำเร็จ แต่กลุ่มของจอห์นก็ถูกไนท์มาขวางเอาไว้ซึ่งถ้าดูจากสเกลพลังของทั้งสองฝ่ายการจะเอาชนะ Repressor ไนท์คงเป็นเรื่องยากยูมีเลยอาสาจะเป็นคนสู้กับไนท์เพื่อจับกุมเธอตามหน้าที่ตำรวจและให้กลุ่มของจอห์นได้ไปต่อแม้ว่าเธอจะไม่มีโอกาสชนะเลยก็ตามหมวดคังเองก็จะอยู่ช่วยสู้ด้วยด้านจอห์นก็ไม่ได้อยากทิ้งทั้งสองคนเอาไว้แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกนอกจากไปต่อและหวังว่าทั้งคู่จะไม่ตาย เป็นความโชคดีที่กลุ่มของจอห์นเจอเครื่องควบคุมนอกยานนีโอไฮโอทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องฝ่าเข้าไปถึงข้างในแต่พวก Repressor ก็บุกมาโจมตีทำให้จอห์นได้รับบาดเจ็บเจนเลยรับหน้าที่ใส่รหัสของเอียนแทนทำให้ระบบ Eternium Drive และระบบพรางตัวของนิวโอไฮโอหยุดทำงานระบบสื่อสารจึงกลับมาใช้งานได้อีกครั้งจอห์นเลยรีบติดต่อกลับไปหามาร์คเพื่อให้เขาใช้รหัสฉุกเฉิน Freedom Strike ส่งคนมาที่พิกัดของจอห์นซึ่งก็คือยานคอฟฟินกับยาน New Enterprise ของหน่วยเดลต้าเซเว่นที่ครั้งนี้มาเรียนนำทัพด้วยตัวเอง Repressor King ที่เคยเป็นรองผอ.เลยติดต่อเข้ามา เขาไม่สามารถอธิบายทุกอย่างให้ฟังตอนนี้ได้ แต่เขายืนยันว่าที่ทำไปก็เพื่อมาเรียและมนุษยชาติ ในเมื่อคิงไม่ยอมมอบตัว สิ่งที่มาเรียพอจะให้เขาได้ก็คงมีแค่ความตายที่ไม่ทรมาน หลังจากวางสาย ยาน New Enterprise ก็ยิงปืนใหญ่ที่ใช้พลังของไดรฟ์หลุมดำใส่ New Ohio ทันที ทำให้ยาน New Ohio เสียหายหนักจนไม่สามารถหนีไปไหนได้ ซึ่งใครสงสัยว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่องค์การบริหารโลกสร้างไดรฟ์หลุมดำสำเร็จทันภารกิจนี้พอดี หรือจริงๆ องค์การบริหารโลกครอบครองเทคโนโลยีนี้มานานแล้วกันแน่ แถมยังส่งยานคอฟฟินมาสังเกตการพวกเขาอีก แต่มาเรียบอกให้เลิกสนใจเรื่องนี้ไปก่อน เพราะพวกเขามีภารกิจตรงหน้าที่ต้องจัดการ ว่าแล้วสมาชิกเดลต้าเซเว่นทั้ง 4 ก็ลงสนามพร้อมกัน เพื่อสู้กับองค์กร Repressor Syndicate สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ